ยายจิ้มข่า ข่าไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ ไม่ค่อยออกละ หมดฤดูข่าแล้วนะคะ ต้นมะเขือพวง อันนี้ต้นชมพู่ ดูน้ำ คลองน้ำนะคะ ดูน้ำพัดหญ้า
อันนี้ก็ได้ โอ้ย
มีแรงไหมยาย ฮึบ โอ้ย ตาย ตาย ตกคลอง โอ้ย ยายถอนข่าตกคลอง
โอ้ย
แข็งแรง คลองไม่ลึก บ้านสวนนะคะ แก่หมดละ คลองน้ำนะคะ อันนี้ก็ต้นชมพู่ อันนี้ต้นมะกอกป่า อันนี้ก็สวนข่านะคะ ดูน้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลย คลองน้ำ แก้วมังกรกำลังแตกนะคะ ปลูกไว้ริมรั้ว ถนนเข้า ถนนหลักอยู่นู่นนะคะ ข่าเราขยายไว้กำลังติดนะคะ ชะอม อันนี้ต้นมะม่วงกับต้นกล้วยปลูกไว้ด้วยกัน มะม่วง 2 ปีนะคะ ยังไม่ติดลูก นี่ป่าชะอม ยายเก็บเอาแล้วนะคะ ชะอม อันนี้ก็ข่า ยายไม่ถอนเอา ชึบ ไม่ได้หัวเลยนะคะ จิ้มดูดิ ได้หัวไหม ไม่ได้